เราซื้อมากี่บาทนะ
ร้อยแปด
ร้อยแปดเก้าหรอ
เก้า
ก็ติดแผงเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเราใช้งานก็คือเราเอาไป
ตากแดดครับ
ตากแดด
ตากแดดแล้วก็เก็บพลังงานเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
นี้ก็จะมีสายไฟ มีสวิตช์ไฟ
ครับ
มันจะเก็บประจุไฟสะสม อันนี้มันมีหลายสายนะเนี่ย มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง เก็บประจุให้เข้าไปใน
ค่ะ
ค่ะ
แบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ส่งต่อเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ
พอส่งต่อเข้าไปแบตเตอรี่ อันนี้เราก็เชื่อม เชื่อมบัตรกรี อันนี้เอาชุดอันนี้มาจากไหนเอ่ยลูก
เรือ
ซื้อค่ะ
ซื้อชุด ยู เอส บี ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เท่าไหร่คะลูก
สองร้อย
ไหมคะ แล้วใครเป็นคนติดกาว ติดกาวไม่ได้บัตรกรีแล้ว อันนี้มันบัตรกรีมาแล้ว หนูติดกาว หนูก็เสียบไฟ ใช่ไหมคะ แล้วก็ชาร์จได้เลย
ค่ะเปิด
โอเค อันนี้คือเราแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอะไรคะเนี่ย
ประหยัดเงินค่ะ
ประหยัดเงิน
เราก็ใช้เวลาไฟดับด้วยค่ะ
ประหยัดไฟครับ
อ่า เวลาเราไปเข้าค่ายหรือไปไหนทัศนศึกษาไกลๆ
ครับ
ไม่มีไฟทำไมคะ
ค่ะ
ก็ใช้อันนี้ได้
ใช้ได้
หรือว่านอกจากมือถือแล้วเราเอาไปชาร์จอะไรได้อีก เอาไฟอันนี้ไปทำอะไรได้อีก
ชาร์จ พาวเวอร์แบงค์ กัน
ชาร์จอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ไปเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นได้ไหม ที่มันมีสายอันเนี้ย
ได้
ได้ ได้ค่ะ
อ่า ถ้ากระทะไฟฟ้ามันเป็นแบบนี้หรือได้ <laughs> ประผมเป็นแบบนี้ที่หนีบผมเป็นแบบนี้ ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้ได้ค่ะ
อ่า ในที่ที่ไม่มีปลั๊กไฟ อ่ะ ดีมากค่ะ ถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งรวม โอเคไหม
อันนี้หยุดวิดีโอเลยใช่ไหม
หยุดได้เลยค่ะ